สวัสดีจ้ะน้องคำแพง ไปเชียร์หวยด้วยกันไหมคะ เชียร์หวยไหม ให้ FC ถูกทุกคนนะวันนี้นะ ไป
FC แตก3ตัวอีก ฮะ ไปทำไมตัดฝนตก
ไปเชียร์หวย
ไปไปลุ้นหวย
ก่อน ถูกก่อนค่อยไปโลตัส
ลุ้นหวยถูกหวยแล้วไปโลตัสเลย
ถูกหวยแล้วไปโลตัสเลยค่ะ ไปเชียร์หวยด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซูคิมมาเอา เดือนสกาวจะไปหาลูกสาวอยู่โรงเรียน สว่าง บ่ได้เสียน้ำเขาแล้ว บ้านเดือนสกาว ไปรับลูก โรงเรียน
นี่ครับผมเนาะ
มาแล้วบ่
ออกครับ
ฮะ เอ้า แม่นวะ เอ้า839
สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัสชาแนลครับ
รหัสกมาแล้ว
มื้อนี้ครับผมจะพา FC ทางช่อง
เนื่องจากอุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่หนึ่งนะคะ
มาลุ้นเลขครับผมเนาะ
หรือว่าหลักแสน
เลขหน้า 3ตัวครับครั้งที่1ครับ
มี ลูกบอลนะคะตกลงมาสองลูกนะคะ
839 ครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่ 1 839ครับ
ก็จะเชิญท่านประธานกรรมการขึ้นพิจารณาค่ะ ซึ่งในการออกรางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆก็ตาม
839มีรุ่นบ่มันลอตเตอรี่กันนะ
ให้เป็นสิทธิ์ขาดของท่านประธาน
839
ข้างหน้าออกตัวใดแน่ตัว
กรรมการนะคะ
นี่เลยครั้งแรกเนี่ย
นี่ครั้งแรก
ข้างหน้าบ่ดิ
ประธานได้พิจารณา
เออ ครั้งแรก
อ๋อ
ให้ใช้อุปกรณ์
ข้างหน้า
นึกว่าข้างหลัง
ลูกแรกที่ตกลงมานะคะ แสดงผลรางวัลค่ะ
โอ้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
เลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครับ
เอา รุ่นกันนะลอตเตอรี่ บ่หลาย
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
839
เก้า
915เอา
975
975นึกว่า 915
975
975 ฟังอีกครั้ง
เก้าเจ็ด
มีแต่
นะคะ
ห้า
รางวัลเลขหน้าสาม
959 เอา
9
ตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
7 5 3
975
98
839กับ975ครับผมเนาะ
986
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วนะคะ
มีโมเมีย
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งจำนวน
จังหวะ แต่ 953
ครับ
2,000 รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
บ่มี
วังเที่ยงไปซื้อลอตเตอรี่ได้
4,000 บาท
ตัวใด
791โลตัส2ใบ
บ่
สุดท้ายหมู
คือยังล่ะ
ย่าง2ใบพอดีเลย
คือกายัง791
791เพราะว่ามื้อเช้านี้ จุดธูปได้791ครับผมเนาะ
อืม
เลขท้าย3 ตัวครับ
839 975
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
839 975
เลขท้าย3ตัวครับผมเนาะต่อไป
มีแต่ 953
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เลขหาบ่มี
หลักที่ 1
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
986
ที่
สี่
4ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขท้าย3ตัวครั้งที่ 1ครับ
839
เก้ามีสองตัวแล้ว สามเก้าเก้าเจ็ด
เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่1เลข
ห้า
บ่มี
ที่ออก
ถือรางวัลที่หนึ่งจักเที่ยนี่ก็ใครเนาะ
เที่ยวนี้บ่หลาย
แม่นอยู่ประตูเนาะ
ซื้อหลายๆก็ดีซื้อก็ดี
แม่นนะ
27ใบงวดนี้
ฮะ
บ่หลาย
เซาเจ็ดใบ
27 ใบเออ
อืมเซาเจ็ดใบ
บ่หลาย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ซุงวดน่ะ 40 50
เลขที่ออก
หาเขาซื้อ
เลขที่ออก
งวดนี้งานมันหลาย
เทื่อละคู่สองคู่เขาก็ยังถือ
7
แม่น
7 8
778ครับผม 778 ครับ
778โอ้ยบ่มีแล้ว 78 นี่
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
7 7
7
78บ่มีดอก
778ครับ
บ่มีในน้ำเลย
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ออกตัวใดก็ออกตัวหมื้อนี้บ่ได้ซื้อเลข
บ่ได้ซื้อบ่
รางวัลเลขท้าย
เอาใส่ดูเลขกันนั่นแหมมัน
อามาสิ
สามตัวครั้งที่สองครับ
ถูกบ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
นี่แหละ
5กับ3มา5กับ3 5 2 5 3 5 2 5 4 5 6 9 5
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
มันสิเข้าบ่งวดนี้แต่ว่างวดก่อนมันก็เข้าเดะ
0 5 1 5 เออพอได้มาเอาไปอีกแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
งวดก่อนมันออก
30 ตัวใด
จะใช้อุปกรณ์ออก
04
โอ
รางวัลหลักที่ห้นึ่งหลักที่สี่หลักที่หก
เข้าโอ้ย
กลมๆ
งวดบ่มาเอาเพิ่นเข้า
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
วันนี้ 30 31 34
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับ
53 73 83สิบ่ออก53 73บ่
จังว่าอยู่นี่
ข้อยมักเลขอยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้ มีเวลาซื้อเลข73ก็ซื้อแล้วก็
ปกติวันจันทร์มันก็เคยออกเลยล่ะ73
มักอยู่ เออ
เลขท้ายสามตัวครั้งที่
บ่มีเวลาซื้อ
วันเลขที่
สองครั้ง
เลข
7
สาม
สุดท้ายครับ
นะ
ตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
ออกมาอีก
ตืดๆฮะ
847
37
4 7
6 4 7
647
647บ่มีเด้อบัดนี้
เอ้า
7ฟังอีกครั้งนะคะ
เจ็ดแท้ปะเนาะเลขไหม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
7 มาแล้วงวดนี้
เจ็ดมาแห้งนี่นี่
เลขที่ออก 6
47บ่น่าจะมีนะ
647ครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้ว
มีบอแม่
บ่
47
นะคะ
บ่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสอง
แต่เลขต่ำ
แม่นบอ
ตัวหนึ่งครั้งจำนวนหนึ่งรางวัล
ๆเลขสูงบ่มี
มาเจ็ดขยัน
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เออบ่มี ได้ซื้อติด7เลย
เอา
47ไม่มี
ครับผม
ติด7บ่ได้ซื้อเลย
เลขท้าย47ไม่มีเนาะ
เลขท้ายสองตัวมาแล้วครับ
บ่มี
จะใช้อุปกรณ์ออก
กำแพง
กำแพงดูยาก
รางวัล
นั่งเชียร์กับย่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
นั่งเชียร์กับย่า
กำแพงจับตัวใดก่อนกำแพง
ออกรางวัลเลขท้าย 567เลข
อยู่นี่เนาะ
เลขที่ออก
ที่ออก
ฮะ
8 8 9
89โอ้ยบ่มีแล้ว
ออก 89 อีหลีงว
8 9 โอ้
ฟังอีกครั้งนะคะ
89
รางวัลสลากเดียว
เอาเลขอีหลีเนี่ย แมนเอาเลขที่ว่าอันไหมของ
งวดวันที่ 1 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567
พระราชินีไหม
อย่าทิ้งเด้อซื้อรัฐบาลไทยอย่าทิ้ง089เพิ่นว่า มาน้ำกันซ้ำ 89
ถือตัวเดียวเนาะ ผู้หนึงได้29ผู้หนึงได้ 28เฮ้ย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้พิมพ์สลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักออกจำหน่ายเป็นชุด
เอาค่ะ
ชุดละ 1 ล้านฉบับ
คำแพง
89
แต่ละชุดประกอบด้วยสลากหมายเลข 000
ตัว 85 79 ก็ได้
มีแต่8เนาะมีแต่เลขสูง
000 999
นางเฮียนยา
มันสิเอาแปดหรือสิเอาเก้าติดบาดนี้
สำนักงานจะกำหนดรางวัล
ข้างบน
บนออก 91
ข้างเคียงรางวัลที่
สิบ่เก่าคือเก่าบ่
1 ในกรณีที่รางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 000 000
เก่าหยังยังสิถือคน งวดก่อนก็89บ่หรือ98
ผู้ว่า 79มันแล้วๆซะ
เออเนาะ89ก็แล้ว
ฮะ เออ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะขอเชิญ
งานครับ
นี่นะเจ๊แดง
ท่านประธานกรรมการ
เข้าตัวนี้งวดนี้
หมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เก่า
89เลย
โอ้
ได้หมายเลข
กำแพงก็กินเนี่ย
5กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
เข้าตัวนี้เขาเต้างับนี่เก่งตรงนี้ 89
10 นายวรนนท์
สาธุจ้า
ทิตะวันโน รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
มีสองหม่องนี่ละเลขคันมันออกสองหม่องก็บ่เข้าตัวนี้ก็มันเข้าตัวนี้นะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ให้ทราบพร้อมกันทั้งหมดค่ะ
เอาตัวใดเอา
เอามาแล้วครับบัดนี้ ตัวไหนเอ่ย
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
เยี่ยมเท่ได้แล้ว
เอารางวัลที่หนึ่งรถผู้ใดเสียว
งวดวันที่ 1 กรกฎาคม
แมน
ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่
พุทธศักราช 2567
ไม่ได้ซื้อจักใบก่อน
จ้า
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
อย่าท้อ
434
434
3 4 503
โอ้ย
503
3
03 ไม่
โอ
4
เดือน
้
5 0 3
บอกซื้อมื้อเช้านี่แหม่ โอ้ย
503 โอ้
504แล้วมา503 ไอ้เดือนบอกซื้ออยู่
แมนนะ
ออกเลขคู่ปันตัว
มื้อเช้านี่ บ่ซื้อนะ
นี่ผมฝั
โอ้ยเลขปูผ่าน
ในวันที่ 30
นว่า ไอ้แม่
ฮะ
ผมฝันว่าปูศิลามหาบาลเคาะหัวให้3เทือ
เฮ้ยคือบ่เอา
บ่รู้แล้วเนาะ
งวดก่อนเพิ่นให้03
ผมฝันเด้อ
ปาดเลขถูกบ่ซื้อบ่ได้เงิน
มื้อแรกไปกราบปูมาแล้วบ่ล่ะมื้อหลังมานอนเฮียนมาฝันน่ะฝันว่าปูศิลามหาเฮียนมาเคาะหัวให้
ออก 03
ปาดเลขถูกบ่ได้เงิน
3เทือ ออก 03 เลยเนาะโอ
ซื้อ 04
้ ครับ
กันนี้เลข
ซื้อ 02
แม่นบ่ประตู
ซื้อ 04บ่
03กัน03 04 กัน 03 05
ล่าง 89 บน 03ครับ
ไม่ถูกเลย
05 09 เลข
เมื่อกี้ออก
โอ้ย
กัน 3คู่เลขติด0
504มาหา03โอ
เลขหลัก้ร้อยตัวเก่าเลย
ตัวเก่า
ซื้อ704มื้อเช้านี่
ประตูหมดก่อนเตี้ย593มาหา04มาหา03หลักร้อยหาเก่าหลักร้อยนะ
ไอเดือนบอกซื้อ03กับ10แม่เลขข่อยฝันเลขได้
นี่ครับผมเนาะ เดี๋ยวพา FC ทั้งช่องไปเบิ่งว่ามีจุดเด่นเขา
มึงดูมันบอกอยู่
ผู้ใดก็ว่าเลขผู้ป่านวันที่ซื้อ30มันโลดเพิ่นนัดมืองัดเปิดงานวันที่ 30ว่าซั่น
แน่ครับผม มานี่เนาะ วันที่ 30โอ
แม่นโอ้้ยเขาเจ้าสิบ่ได้เบิดบ้านซั่นบ่
ซุ่มไปฟังว่าวัด
เออแต่ว่ามื้อวานนี่
บาทเพิ่นให้470 ยอดผ้าป่า
ยอดผับ ยอดผับปลา470
ผู้น้องมันก็ยัง้เว้ากับเฮาอยู่มื้อเช้านี่
โอ ย เออ
ครั้งที่สอง
ปาดเลขถืกบ่ได้เงินไอเดือนบอกให้ซื้อแม่
ซื้อ 03เออซื้อ 02
แม่ลองซื้อเป็นมื้อเช้าไปร้านเจเบ้เนาะ แม่ซื้อแม่
ซื้อ 523
10กับ03มันว่านั่นน่ะมันฝันได้
เจ้เรียนถามเพิ่นว่าเจ้ ซื้อตัวใดงวดนี่ซื้อ นี่ละตาซื้อ ที่อัน
01
ฝันว่าศูนย์ติดอัน ฝันว่าไปต่อยอันหมักม่วงเฮียนอัน
อืม
ตู้ห้องนี่ละเฮียน เจ้อันแปดนี่แหละว่าซั่น
ซื้อ 10
เลข10นี่แหละอยู่หั่นเจ้ว่าซั่นเออนี่ละซื้อตัวนี้ละว่าซั่น
บอกข้อยซื้อ10กับ03มื้อเช้านี่
ซื้อ 10นี่ละนำว่าซั่น
มึงดูลงรถล่ะ
เพิ่นสิไปสว่าง
บ่ซื้อ ค่ะหวัดดีค่ะ
เป็นไงถูกบ่
โอ
ตาม้นะ
ยแต่แม่นบ่ได้ซื้อ แต่แม่นบ่ได้ซื้อจักโต
ฮะ
เดือนสกาวบอกว่าซื้อให้แหน่ก็บ่ได้ซื้อ เออก็ เจ๊แดงนี่ล่ะโทรหาเจ้านั่นน่ะ โอ้โอ้
ช่องละแสนนี่ไงเขา เห็นมันช่องละแสนนั่นน่ะ
มักอยู่ดีที่แรกนั่นมักอยู่ดีบัดนี้ FC นั่นล่ะ โทษ FC ก็นะ FC ว่าอย่าไปเชื่อเลขเซียนเนาะไอ้เซียนระยองโอ้ยเจ้าได้มาจากเซียนระยองบ่
แม่นอยู่
เออแม่นบ่
แม่นแม่น
เออ หั่นล่ะไอ้ ว่าไอ้ตัวว่าโกหกจ้าจังซั่นจังซี้คอมเมนต์มานั่นน่ะ ที่แรกมักอยู่ดีว่าตั้งใจว่าสิซื้อไปหาปู่อั่น ไปหาปู่ศิลานี่ตั้งใจว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่03บัดนี้มาอ่านคอมเมนต์ล่ะบ่ได้เลยแหมโอ้ย เสียดายมื้อเช้าเดือนสกาวก็บอกซื้อให้แหน่03โตเดียว กับ10ซื้อให้แม่ข้อยซื้อบ่ได้ เพิ่นสิถืออันของเพิ่นน่ะนะคันปู่ให้เพิ่นสิซื้อบ่ได้ เลยบ่ได้ซื้อ
ผมก็พูดได้ข้างบนใช่ไหมผมพูดได้ข้างล่างเนี่ย
เออมันคันซื้อมันก็ต้องซื้อบนซื้อล่างอยู่แล้วล่ะ
อืม
เสียดายเนาะ งวดหน้าสิได้จั่งซี้บ่ล่ะ
ครับมัน ได้มากมันคือโทรหาหรอก
จ้าๆบอกแหน่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะเบอร์นี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
ครับ
เฮาบ่มีโชคเฮาบ่มีถึงเวลาเฮาเดี๋ยวมื้อหน้ามันสิมีเวลาของเฮาดอกค่ะ เนาะ โอเคเดี๋ยวสิโทรหาหรือเจ้าได้มาโทรหาโลดเด้อ
ครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ